พระเอกที่หน้าแบบนี้เป็นบทอื่นได้ไงอ่ะ
เออ
ไม่น่าถามเลย
คิดนานไหมฮะที่รับบทเป็นพระเอกเนี่ย
ใช่ ไม่ต้องคิดเลยพอบอกว่าเป็นงานของป๋าพยับรับปั๊บเลยครับผม
ดีใจไหมฮะที่ได้รอบนี้ได้ได้ได้การจริงๆแล้วถือว่าเป็นการเล่นมิวสิกวิดีโอครั้งแรกนะที่คู่กับสีตางใช่ไหม
ใช่ใช่ ไม่ค่อยได้เจอกับนางหรอก
อืม
พวกอะไรเขาเรียกว่าเซลล์เดียวกันยังไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน ฮะ
อืม
ก็
อืม
แล้วป๋าป๋าป๋ามีอะไรจะบอกกับโรเบิร์ตนิดนึงครับ
แล้วก็ ครับก็ดีใจครับที่น้องโรเบิร์ตนะครับนะฮะก็เหมือนลูกครับนะฮะที่ให้เกียรติมาเล่น MV นะฮะของเด็กปั๊มเนี่ยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วมันหลากหลายนะแต่ทำไมถึงทำ MV ตรงนี้ขึ้นมาเพราะอะไรรู้ไหมเด็กปั๊มโด่งดังแต่ในอดีตที่ผ่านมาจนปัจจุบันก็ยังโด่งดังอยู่แต่ว่าตอนนี้เรามาเปลี่ยนเวอร์ชั่นให้ฟ้าฝันนครเป็นคนร้องเป็นเวอร์ชั่นของผู้หญิงในสำนวนใต้แต่ทุกภาคฟังได้หมดครับแล้วก็ได้มือกระบี่มือหนึ่งทั้งสองท่านนี่คือกีตางกับโรเบิร์ตมาเล่นเนี่ยสุดยอดครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ
ใช่เป็นเด็กปั๊มเวอร์ชั่นของไผ่ร้อยกอ
ครับ
อ่าผมว่าดูแล้วยิ้มแน่ เชื่อเหอะ ตั้งแต่ต้นเพลงอ่ะ
แล้วแล้วพี่เบิร์ดมาเล่นเป็นเด็กปั๊มเหรอคะหรือเล่นเป็นอะไร
เรื่อง ผมบอกแล้วเป็นพระเอกพระเอก
แต่ไม่ใช่เด็กปั๊มใช่ไหม
ไม่เดี๋ยวดูเดี๋ยว
เพราะหน้าหน้าหน้าอย่างนี้คือเป็นเด็กปั๊มไม่ได้อยู่แล้ว
อยากให้รอดูอยากให้รอดู
เออเขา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 จะเล่นเด็กปั๊มไง
ใช่
จะเล่นเด็กปั๊ม
จะปั๊มเด็กว่างั้น
จะเล่น อ่าใช่ใช่ปั๊มเด็กด้วย
วิธีคิดแบบนี้เอามาจากไหนครับเนี่ย
เอามาจากใคร ป๋าอย่าระแวงดิ
อ่า
ไม่ใช่ ก็คือ ก็ตามที่ผู้กำกับเขาเขียนบทไว้อ่า
อ่าฮะ
ก็เล่นกันไปแต่ผมว่า เดี๋ยวนี้ดู MV เพลงอย่าไปดูที่มันเครียดมากๆดูแบบ
อือฮึ
สบายๆเบาสมองอ่าแชร์ไปแล้วมีรอยยิ้มอย่างนี้ดีกว่า
สนุกสนุกครับนะฮะ
ครับผม
นะครับมีฮานะ
โรเบิร์ต อ่าโรเบิร์ตมีอะไรจะฝากอ่ากับ ผู้ชมหน่อยครับว่า เพลงเด็กปั๊มเนี่ยมันมีจุดเด่นยังไงที่ถึงได้หยิบเอาโรเบิร์ตสายควันมาร่วมแสดงด้วยครับ
คุณเคยฟังอยู่แล้วเด็กปั๊มนะแต่ว่ามันเป็นเวอร์ชั่นของทางภาคอีสานแต่อันนี้ บางคำร้องก็จะเปลี่ยนเป็น
ใต้สำนวนใต้ครับสำนวนใต้
ทางใต้ แต่ทั้งใต้ทั้งอีสานออกตกอะไรเงี้ยก็คือ
มันฟังได้หมดนะฮะนะ
ไปได้หมดครับผม แต่ความน่ารักก็ยังมีอยู่ในตัว MV ด้วยแล้วก็นักร้องก็น่ารักด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไผ่ร้อยกอฮะ ก็คิดดูไผ่ร้อยกอจะแตกหน่อไปอีกเท่าไหร่อ่ะก็อยากให้ติดตามกันเยอะๆ
ครับผม
นะป๋า
ครับ
ครับผม